การตั้งชื่อรุ่นต้องให้สอดคล้องกับกิเลสและความเหลื่อมล้ำทางสังคมเช่นรุ่นปลดหนี้รวยกระตุ้นให้คนอยากครอบครองเสี่ยอู๊ดไม่มีไปดูเสี่ยอู๊ดไม่มีชื่อพวกนี้เลยวัตถุมงคลเสี่ยอู๊ดอ่ะ ไม่มี เสี่ยอู๊ดมีอะไรพระพุทธชินราชหมื่นยัน มันเกี่ยวไหมเกี่ยวรวยเกี่ยวปลดหนี้ไหมไม่เกี่ยวนะหลวงพ่อโสธรเหรียญนามสกุลเกี่ยวไหมไม่เกี่ยว นะสมเด็จเหนือหัวเกี่ยวไหมไม่เกี่ยว เสี่ยอู๊ดไม่เคยที่จะเอาชื่อพวกนี้มาตั้ง เสี่ยอู๊ดเป็นคนฉลาดมากกว่าจะเอาชื่อร่ำรวยชื่อนู่นชื่อนี่มาตั้งเพราะมันดูแล้วเหมือนกับไม่เป็นมือโปร การเป็นมือโปรของเสี่ยอู๊ดเนี่ยมีเพราะว่า เสี่ยอู๊ดมองว่าอย่างเหรียญชินราชหมื่นยันเนี่ย เสี่ยอู๊ดมองว่าหมื่นยันเนี่ยมันเป็นอะไรที่มันเข้มขลังนะเสี่ยอู๊ดอย่างนั้น แล้วก็ นะสมเด็จเหนือหัวเห็นไหมล่ะมีไหมไอ้ร่ำรวยปลดหนี้ไม่มี เหรียญโสธรหลังนามสกุลมีไหมปลดหนี้มีอะไรไม่มีเสี่ยอู๊ดไม่เอา เสี่ยอู๊ดเป็นคนเก่ง ในเรื่องพวกนี้เสี่ยอู๊ดรู้ ฉะนั้นเนี่ยไอ้ที่เอามาเขียนเนี่ย ไอ้นี่ ไม่รู้จริง ทั้งหมดนี้ทำให้การสร้างพระเครื่องกลายเป็นพุทธพาณิชย์ทำให้วัด นะทำเงินให้วัดมหาศาลหมุนเวียนในระบบเป็นพันล้านส่วนจะตกใส่ย่ามพระหรือกระเป๋าฆราวาสบ้างหรือไม่ยะเดาเอาเอง ผมบอกให้นะ วัดสุทัศน์เนี่ย โดยเฉพาะท่านเจ้าวาดเนี่ยเสี่ยอู๊ดได้เนี่ยเจ้าวาดไม่ได้มีส่วนเลยนะ ไปดูอ่ะท่านไม่ยุ่ง ท่านเจ้าวาดท่านไม่ยุ่ง เสี่ยอู๊ดอยากทำอะไรทำอยากทำอะไรทำท่านไม่เกี่ยวท่านไม่ยุ่ง เสี่ยอู๊ดทำวัตถุมงคลทั้งหลายรุ่น ซึ่งไม่เกี่ยวกับท่านเลยนะอยากทำก็ทำนะ กิ่งหลวงก็ใช่ นะผมบอกนะเขาสรุปอีกเขาบอกอย่างนี้เสี่ยอู๊ดกลายเป็นเบอร์หนึ่งของวงการปั๊มพระเครื่อง นี่ อันนี้เห็นชัดว่าคุณใช้ AI ในการเขียนเพราะว่าการปั๊มพระมันไม่ได้เป็นที่ผู้สร้าง ผู้สร้างไม่ได้มาปั๊มพระ คนปั๊มพระก็คือโรงงาน โรงงานเป็นคนปั๊มไม่ใช่เสี่ยอู๊ดปั๊มฉะนั้นเนี่ยวงการปั๊มพระเครื่องมาใช้กับเสี่ยอู๊ดไม่ได้เสี่ยอู๊ดไม่ได้ปั๊มแต่คุณใช้คำว่าปั๊มแล้วก็เป็นลูกศิษย์คนสนิทของหลวงพ่อเอ ก็หลวงพ่อวัดสุทัศน์เนี่ยเจ้าวาดดังสามารถทำเงินเข้าวัดได้หลายร้อยล้านบาทไอ้นี่ไม่จริงไปถามวัดสุทัศน์แทบไม่ได้อะไร ตอนยุคสมัยเสี่ยอู๊ดอยู่วัดสุทัศน์ไม่ได้อะไร ไปถามที่วัดสุทัศน์ได้อะไรไหมไอ้ตอนเสี่ยอู๊ดอยู่ลองไปสืบดู ไอ้นี่ก็เขียนมาเนี่ยเหมือนกับว่า ท่านเจ้าวาดเนี่ยผมบอกนะบารมีท่านขนาดนี้ไม่ต้องพึ่งเสี่ยอู๊ดหรอก ท่านพูดกับนักธุรกิจพูดกับใครต่อใครอยากจะทำบุญอะไรเนี่ยท่านไม่ต้องไปพึ่งเสี่ยอู๊ด ผมบอกให้บารมีท่านมหาศาล พระวิสุทธาธิบดีเนี่ยบารมีท่านเยอะนะ ถ้าท่านจะทำอะไรไม่จำเป็นจะต้องไปพึ่งเสี่ยอู๊ดหรอก ไม่จำเป็นต้องไปสร้างพระมาให้ท่านแต่ด้วยว่าเสี่ยอู๊ดอยากทำก็ทำ เสี่ยอู๊ดใช้วิธีระดมทุนจากองค์กรต่างๆมากมายสร้างทั้งวัดโรงเรียนโรงพยาบาลมหาวิทยาลัยสงฆ์อาคารบางแห่งถึงตั้งชื่อสิทธิกรไม่รวมการให้ทุนเด็กจำนวนมากจน สภาสังคมสงเคราะห์ส่งเรื่องขอพระราชทานเครื่องราชให้เสี่ยอู๊ดนี่ไง นี่ไง จุดก็คือ เสี่ยอู๊ดก้าวขึ้นไปสูงแล้ว พอก้าวไปสูงเนี่ยพอได้อะไรมาเนี่ยเสี่ยอู๊ดมักจะอ้าง มักจะกล่าวอ้างนะพูดตรงนู้นพูดตรงนี้มันจนถึงหูผู้ใหญ่เขาอะนะพูดอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นจนถึงหูผู้ใหญ่ นะแล้วเงินก็ได้มามหาศาล นะแต่เสี่ยอู๊ดเป็น ได้เงินเยอะแต่เสี่ยอู๊ดก็ไปองค์กรต่างๆนะองค์กรนู้นองค์กรนี้องค์กรนั้น แต่ มันมีอยู่องค์กรหนึ่งผมจะบอกให้มันมีปัญหาถ้าลองไปหาข่าวดู เสี่ยอู๊ดรับปากจะให้เขา250 ล้าน ปรากฏว่าเสี่ยอู๊ดให้เขาไปได้แค่100 กว่าล้านแล้วตัวนั้นเนี่ยเสี่ยอู๊ดเอาวัตถุมงคลถวายให้แทนซึ่งมันไม่อยู่ในข้อตกลง มันไม่อยู่ในข้อตกลง เสี่ยอู๊ดแทนที่จะเอาเงินที่บอกว่าจะถวายเท่านี้เท่านี้จะให้เท่านี้เท่านี้แต่เสี่ยอู๊ดไม่ให้ครบแล้วให้แค่จำนวนหนึ่งแล้วก็ เขาก็มีเรื่องมีราวกันอยู่ตรงนี้อันเนี้ย ฟังไว้นะครับ ในขณะเดียวกันเนี่ย เสี่ยอู๊ดก็มีความหรูหรามีคอนโดอันนี้เขาเขียนนะมีคอนโด10 กว่าล้านใจกลางกรุงเทพกลายเป็นนักบุญนักทุ่มดารานักร้องหนุ่มในวงการนะเข้ามาคือเสี่ยอู๊ดเนี่ยเป็นคนสงสารคน แล้วชอบเพราะว่าตอนดาราเข้ามาเนี่ยเขายังไม่ค่อยมีอะไร แล้วเป็นคนหน้าตาดีเสี่ยอู๊ดเป็นคนชอบคนหน้าตาดีแล้วก็อยากจะช่วยเหลือก็เลยกลายเป็นว่าช่วยเหลือ นะแต่ได้ไปมากหรือเปล่านี่ผมไม่รู้เพราะว่าจริงๆเสี่ยอู๊ดเนี่ยกับคนเสี่ยอู๊ดจะเป็นคน ขี้เหนียวพอสมควรนะ กับองค์กรอะไรเนี่ยเสี่ยอู๊ดมองว่าองค์กรเนี่ยมัน จะไต่ เขาขึ้นไปได้แต่คนเนี่ยไม่สามารถจะไต่ขึ้นเขาขึ้นไปได้เขาจะใช้เป็นครั้งๆไป ถ้าเป็นคนเนี่ยผมเชื่อว่าเขาจะขายเป็นครั้งๆไปก็คือเท่านี้เท่านี้ไม่มีการทุ่มฉะนั้นเนี่ยในส่วนของนักร้องหนุ่มเนี่ยผมว่าเขาก็ไม่ได้ทุ่มอะไรมาก นะอาจจะทุ่มในระดับหนึ่งแต่ไม่ได้ทุ่มอะไรมากมายหรอกผมเชื่ออย่างนั้นเพราะว่าเขาจะทุ่มอะไรที่เขามีผล ต่อยอดได้ไอ้นี่เนี่ยมันเป็นตัวเขา เขามาจบ มีคนบอกว่าเขาจบจากสมเด็จเหนือหัว มาปิดเขา จริงๆเนี่ย สมเด็จเหนือหัวไม่ได้มาปิดเขาแค่สมเด็จเหนือหัวไอ้นี่มันเป็นส่วนหนึ่งเท่านั้น ส่วนใหญ่เนี่ยมันอยู่ที่ไม่เปิดเผยไม่ได้ ไอ้เรื่องที่ไปแอบอ้างเรื่องที่ไปพูดนู่นพูดนี่เนี่ยมันเปิดเผยไม่ได้ มันอยู่ในตัว นะเรื่องของ นะคดีความที่เขามีนะที่มันเขารับไม่ได้อะ มันมีตัวนั้นอยู่ ทีนี้บอกว่าปลายปี 2550 เนี่ยเสี่ยอู๊ดสร้างพระเครื่องชื่อสมเด็จเหนือหัว ถ้าดูจากชื่อ ไม่มีปัญหา ด้านหลังมีตา พระมงกุฎ เอาจริงๆนะ ถ้าเสี่ยอู๊ดเริ่มทำอันนี้แรกๆเลยนะ แรกๆนะที่เสี่ยอู๊ดยังไม่มีอะไรนะเริ่มทำวัตถุมงคลแบบนี้แรกๆเสี่ยอู๊ดจะไม่มีปัญหาเลย ไม่มีปัญหาเลยเชื่อผมสิแต่เสี่ยอู๊ดมาทำตอนเสี่ยอู๊ดรวยแล้ว แล้วคุยมากนะพูดมากนะจนมันลัดหมดแล้วอะทะเลาะกับสื่อใหญ่ด้วย ทะเลาะกับคนชั้นสูงด้วย ทะเลาะกับใครเนี่ยไม่ต้องไปพูดแล้วนะ ผมยังรู้คนระดับคนชั้นสูงด้วยนะที่ไปมีปัญหากับเขาอะ อันนี้ไม่เกี่ยวกับนะที่มามีประเด็นนะผมจะบอกให้ตรงนี้ไปนะตาด้านหลังเนี่ยเป็นตามงกุฎอ้างว่าสร้างจากมวลสารดอกไม้ ตรงนี้เนี่ย จริงๆนะ มัน นะพวกเนี้ยผมบอกนะนักสร้างบางคนหรือหลายคนสมัยก่อนเนี่ยผมว่านะมัน เขาก็มีลักษณะอย่างนี้ก็ไม่มีปัญหา เอานะไปต่อ นะเปิดขายไม่กี่วันเสี่ยอู๊ดก็ถูกจับ นะเพราะแอบอ้างอันนี้เนี่ยก็ผมบอกแล้วมันมาจากพฤติกรรมเดิมของเขาที่ มันไล่มาจากหลายรุ่นนะมันไม่ใช่มาลงมารุ่นนี้รุ่นเดียวมันมาจากหลายรุ่นมันมาจากรุ่นนะที่ผมบอกนะมีอยู่รุ่นหนึ่งเนี่ย ผู้ว่าจะต้องเป็นคนรายงาน เสี่ยอู๊ดบอกว่าผู้ว่าไม่ต้องผมรายงานเองเห็นไหม ท่านเห็นไหมอะไรมันเกิดขึ้น นั่นแล้วสิ่งที่ทำเนี่ยนะเขาทำเนี่ยนะก็จะมีอย่างตอนนั้นก็จะมีนะหลวงพ่อโสธรเหรียญนามสกุล แล้วก็มาถึง นะ ของนะ อีกรุ่นหนึ่งก็ค่อนข้างใหญ่เหมือนกันเพราะอ้างใช้ นะมหาวิทยาลัยสงฆ์ตรงนี้ นะมันเป็นประเด็นที่จะสืบต่อมาเพราะว่าทางนั้นเนี่ยที่คุณไปรับปากเขาอ่ะ คุณก็ยังให้เงินเขาไม่ครบแล้วก็มีเรื่องมีราวกันอยู่ไงแล้วมันก็สืบมาพอมาทำรุ่นนี้เนี่ยผมบอกว่ารุ่นเนี้ยเขางานใหญ่เสี่ยอู๊ดไม่เคยทำงานเนื้อผง เสี่ยอู๊ดทำงานแต่เหรียญ ไม่เคยทำเนื้อผงผมบอกอ่ะเสี่ยอู๊ดเนี่ยทุ่มงานนี้แบบสุดตัวสุดตัวจริงเทหมดหน้าตัก เสี่ยอู๊ดนะทำทุกอย่าง ลงสื่อแต่สื่อด้านในด่าเสี่ยอู๊ดเสี่ยอู๊ดลงโฆษณาเต็มหน้านะตัวคอลัมน์นะเจ้าของคอลัมน์เขียนด่าเสี่ยอู๊ด ผมถามว่าอย่างนี้มันไปได้ไหมล่ะ มันจะไปกันได้ไหมล่ะ นั่นเสี่ยอู๊ดเนี่ย มีอลิอยู่รอบไง แล้วถ้าเขาทำงานใหญ่นี่สมัยเมื่อก่อนเนี่ยมันมีป้ายสุวรรณภูมิสนามบินเพราะว่าเขาเพิ่งไอ้นี่ใช่ไหมนะสนามบินเพิ่งเปิดนะแล้วเขามีป้ายทุกที่ก็มีป้ายสนามบินนะทางไปสนามบินทางไปสนามบินทุกที่อ่ะ ท่านรู้ไหมป้ายสมเด็จเหนือหัวของนะของ เสี่ยอู๊ดเนี่ยเยอะกว่าด้วย ป้ายติดทุกจังหวัดเลยติดเยอะมากเลยติดเต็มไปหมดเลย แล้วทำเนื้อผง เสี่ยอู๊ดเล่นหนักเนื้อผงเนี่ยเสี่ยอู๊ดเล่นชุดละองค์ละ 1,000 องค์ละ 1,000 เนื้อธรรมดา ถ้าเป็นพระสมเด็จเนี่ยเนื้อธรรมดาทั่วไปนะ เขาตีกันไว้ประมาณ200-300ถ้าเนื้อธรรมดาทั่วไปแต่ของเสี่ยอู๊ดเนี่ยเนื้อธรรมดาองค์ละ 1,000 พอมาถึงตรงนี้เนี่ยนะเขาบอกว่า หลวงพ่อเอเขาใช้หลวงพ่อเอนะกับคณะกรรมการมูลนิธิให้การไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับอู๊ด จนโดนคดีคนเดียวศาลพิพากษาจำคุก5 ปีฐานฉ้อโกงประชาชน นะใช้เลียนแบบเครื่องอะไรเนี่ยนะ ท่านรู้ไหมไอ้ตรงเนี้ย ท่านเนี่ยผมบอกอะท่านไม่เกี่ยวอะ ท่านไม่เกี่ยว นะไม่เกี่ยวยังไงเดี๋ยวมาตามตรงนี้นะครับนะก็บอกว่าไอ้ตรงนี้เนี่ย มันเข้าสู่คดีความเมื่อเข้าสู่คดีความเนี่ย ตัวพระเถระชั้นผู้ใหญ่ท่านก็ได้ฟังหลายๆเรื่องมานะ ได้ฟังหลายๆเรื่องมาเรื่องแอบอ้างเรื่องพูดนู่นพูดนี่อะไรเยอะแยะไปหมดท่านก็เก็บไว้นะ แล้วก็เรื่องนี้มันเป็นเรื่องใหญ่นะคนที่ปรึกษาให้คำปรึกษาท่านก็บอกนะต้องเรียนท่านนะว่าท่านอย่าไปยุ่งเลยเรื่องนี้นะแล้วก็ทนายก็บอกว่าท่านยุ่งไม่ได้นะคือตัวเองเนี่ยท่านเนี่ยไม่ได้คิดอยากจะไปอะไรหรอกแต่ทีนี้ว่ามันยุ่งไม่ได้จริงๆ นะ เขาบอกว่าก่อนเดินเข้าคุกเสี่ยอู๊ดเขียนจดหมายตัดพ้อหลวงพ่ออันนี้ไม่ได้ตัดพ้อนะลองไปอ่านจดหมายสิ จดหมายด่า ไม่ใช่จดหมายตัดพ้อเป็นจดหมายด่าแบบโอ้โห หนัก นะหนัก